สถานีวิทยุมก.เจียงใหม่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ร่วมกับสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเจียงใหม่ ขอเจิญฮับฟัง PODCAST พมจ.เจียงใหม่ ใส่ใจ๋ป้ออุ๊ยแม่อุ๊ย ปบกับความฮู้ ข่าวสาร ความบันเทิง เพื่อร่วมกันพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ สูงวัยอย่างมีคุณค่า
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่และเครือข่ายสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดดิฉันนางสาวกนกกาญจน์ ศรีละวงศ์เสรีนักสังคมสงเคราะห์ชำนาญการศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุบ้านธรรมปกรณ์เชียงใหม่วันนี้นะคะจะมาพูดคุยในหัวข้อการจากไปอย่างสงบเตรียมใจให้เบาสบาย ก่อนอื่นดิฉันขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ให้เกียรติมารับฟังกันในวันนี้นะคะ ดิฉันรู้สึกดีใจมากที่ได้มาออกรายการในวันนี้นะคะเป็นเหมือนคนในครอบครัวเดียวกันเราจะมาพูดคุยเรื่องที่สบายๆนะคะเปิดใจเบาๆนะคะเรื่องที่เราจะพูดในวันนี้เป็นเรื่องที่หลายคนอาจจะไม่ค่อยได้พูดถึงนะคะบางคนอาจจะรู้สึกไม่อยากฟังบางคนอาจจะนึกว่ามันน่ากลัวนะคะยังไม่ถึงเวลาทำไมมาพูดเรื่องแบบนี้นะคะดิฉันเข้าใจค่ะเพราะดิฉันเองก็เคยรู้สึกแบบนั้นเหมือนกันนะคะ แต่ถ้าเราลองมาเปิดใจเบาๆสักนิดจะเห็นว่า เรื่องการจากไปไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวเสมอไปนะคะมันเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิตเหมือนพระอาทิตย์ที่ขึ้นแล้วก็ตกเหมือนดอกไม้ที่เบ่งบานแล้วก็ร่วงโรยเหมือน เราทุกคนล้วนมีวันนั้นนะคะแต่ในระหว่างทางเนี่ยยังมีอีกหลายสิ่งที่เราทำให้วันนั้นสวยงามและสงบได้ ดิฉันขอเชิญชวนทุกท่านลองฟังเรื่องราวด้วยหัวใจที่เบาสบายไม่ต้องเครียดไม่ต้องกลัวเพราะดิฉันจะพูดอะไรที่ทำให้ใจท่าน เบาลงนะคะไม่กลัวไม่กังวลวันนี้เราจะคุยกันอย่างอ่อนโยนเหมือนคนในครอบครัวคุยเรื่องชีวิตกันนะคะเรื่องความรักเรื่องความผูกพันและที่สุดแล้วเราจะคุยไปถึงเรื่องของการจากไปนะคะ ที่ไม่มีน้ำตาไม่มีความวุ่นวายแต่จะเป็นการจากไปอย่างเบาอย่างสงบ และอย่างมีศักดิ์ศรีค่ะ บางครั้งแค่ได้คิดล่วงหน้าแค่ได้เตรียมใจและแค่ได้วางแผนเบาๆเราก็จะใช้ชีวิตในวันนี้ได้สบายใจยิ่งขึ้นนะคะหายห่วงขึ้นและมีความสุขมากขึ้น ดิฉันจะค่อยๆพาทุกท่านไปฟังทีละเรื่องไม่รีบไม่เร่งเหมือนการเดินเล่นในสวนที่เต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่ ทุกคำที่ดิฉันพูดไม่ได้มาจากตำราแต่มาจากประสบการณ์จริงจากผู้สูงอายุหลายท่านที่ได้เคยพูดคุยได้เคยดูแลและได้เห็นว่าเมื่อเรามีโอกาสเตรียมตัวให้ดีชีวิตช่วงสุดท้ายช่างงดงามเหลือเกินค่ะ ขอให้ทุกท่านนั่งฟังสบายๆหายใจเบาๆแล้วมาเริ่มกันนะคะ หลังจากที่เราเปิดใจเบาๆไปเมื่อสักครู่ดิฉันอยากพาทุกท่านค่อยๆเข้าสู่เนื้อหาส่วนแรกที่อาจจะฟังดูเป็นเรื่องใหญ่แต่ถ้าเราค่อยๆมองค่อยๆเข้าใจ มันก็จะกลายเป็นเรื่องเบาและนั่นก็คือเรื่องการจากไปอย่างสงบค่ะ ดิฉันเชื่อว่าทุกท่านที่ฟังอยู่ตรงนี้เคยผ่านอะไรมามากมายในชีวิต ผ่านความสุขความทุกข์ความเศร้า ความสับสนวุ่นวายความสำเร็จความสูญเสีย บางท่านเคยเห็น คนที่เรารักจากไปต่อหน้าต่อตาบางท่านก็อาจจะเคยลาจากใครบางคนโดยที่ไม่มีแม้แต่คำบอกลา การจากไปเป็นสิ่งที่ไม่มีใครหนีพ้น ไม่ว่าจะร่ำรวยหรือยากจนจะอายุสั้นหรืออายุยืนยาวไม่มีใครรู้ว่าวันไหนจะเป็นวันสุดท้าย สิ่งที่เราทำได้ก็คือการเตรียมใจให้พร้อม เพื่อให้วันนั้นเป็นวันที่ใจเรานิ่ง ไม่สับสน ไม่กังวล การจากไปอย่างสงบไม่ได้หมายความว่าเราต้องรอความตายหรือสิ้นหวังแต่มันคือการเข้าใจความจริงของชีวิต และเลือกใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ให้มีคุณค่า การวางแผนเล็กๆด้วยความรักความเมตตาเพื่อให้ตัวเราและคนที่เรารักได้มีจุดจบที่ดีด้วยหัวใจที่สงบ บางคนถามว่าแล้วตายดีเป็นยังไงดิฉันอยากให้ลองนึกถึงภาพคุณตาท่านหนึ่งที่เคยนั่งเล่นกับ ลูกหลานทุกเย็นพอถึงวันสุดท้ายของท่านหลานๆรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่ท่านต้องการ ท่านไม่ทุกข์ไม่มีอุปกรณ์ยุ่งยากอะไรที่ร่างกายไม่มีเสียงร้องฟูมฟายมีแค่เสียงสวดเบาๆรูปครอบครัวข้างหัวเตียง และมือของลูกหลานที่จับมือท่านไว้แน่นท่านหลับไปอย่างช้าๆด้วยรอยยิ้มและใจที่สงบ แบบนั้นล่ะค่ะเขาเรียกว่าตายดีหรือการจากไปอย่างสงบ เราอาจจะไม่สามารถควบคุมได้ว่าจะเริ่มจากเมื่อไหร่แต่เราสามารถเลือกที่ จะ ไปแบบไหนได้นะคะ ถ้าใจเรามีแต่เรื่องค้างคาเรื่องกังวล ยังห่วงลูกหลานห่วงอะไรมากมายในชีวิต ยังโกรธใครอยู่ ยังไม่ให้อภัยตัวเองยังไม่ได้พูดในสิ่งที่ควรพูดใจเราก็จะรู้สึกหนักมากนะคะแต่ถ้าเราค่อยๆคลายทุกอย่างออกทีละปม ปรับความเข้าใจกับคนที่เรารักให้อภัยคนที่เคยทำร้ายเราขอขมาคนที่เราอาจจะลืมดูแล และให้อภัยตัวเองในเรื่องที่ติดค้างใจเราก็จะเบาขึ้นเบาขึ้นเบาจนพร้อมจะจากไปอย่างสงบในวันใดวันหนึ่งที่เราไม่ทันตั้งตัวการจากไปอย่างสงบไม่ใช่เรื่องของร่างกายอย่างเดียว ไม่ใช่แค่เรื่องโรงพยาบาลหรือเรื่องพิธีศพ แต่มันเริ่มที่ใจของเราก่อนนะคะใจที่นิ่งใจที่เบาใจที่ไม่แบกอะไรไว้จะทำให้ร่างกายไม่ทุกข์เกินไปต่อให้เรามีโรคภัยไข้เจ็บหรือว่าณขณะนั้นเรามีความทุกข์มากๆแต่ถ้าใจเราเบา เราก็จะไม่ทุกข์มากเกินไป และเมื่อใจเราพร้อมลูกหลานของเราก็จะพร้อมไปด้วยเพราะเขาจะรู้ว่าเราไม่ห่วงอะไรไว้ข้างหลัง เขาจะใช้ชีวิตต่อไปด้วยใจที่สงบ เพราะเขารู้ว่าพ่อแม่ปู่ย่าตายายได้จากไปด้วยความสุข นี่แหละค่ะคือคุณค่าของการเตรียมตัวไม่ใช่เพื่อความตายแต่เพื่อคุณภาพของชีวิตในวันนี้ เพราะเมื่อเราเตรียมตัวไว้ดีเราจะไม่กลัววันพรุ่งนี้เลยค่ะ สิ่งที่ควรเตรียมไว้ก่อนจะถึงวันสุดท้ายเมื่อเราเริ่มเข้าใจการจากไปไม่ใช่เรื่องน่ากลัว ถัดมาที่สำคัญมากคือจะเตรียมตัวอย่างไรเพื่อให้ใจเราสงบและคนรอบข้างไม่ต้องวุ่นวายดิฉันขอแบ่ง ออกเป็น4ด้านหลักๆนะคะได้แก่ 1. การเตรียมใจ 2. การเตรียมครอบครัวและความสัมพันธ์ 3. การเตรียมสิ่งของและเอกสารสำคัญ และสุดท้ายคือการเตรียมสภาพแวดล้อมหรือสิ่งเล็กๆที่ทำให้ใจอุ่น เรามาเริ่มตั้งแต่การเตรียมใจเลยนะคะว่าการเตรียมใจมีอะไรบ้างเราควรจะทำยังไงเพื่อ เตรียมใจเราให้พร้อม ใจที่สงบคือของขวัญที่ดีที่สุดที่เราจะให้กับตัวเองในวันสุดท้าย ใจของคนเรานะคะไม่เหมือนกัน บางคนถึงแม้ร่างกายอ่อนแอแต่ถ้าใจสงบเขาก็สามารถจากไปอย่างราบรื่นได้ แต่กับบางคนค่ะแม้ร่างกายยังดีแต่ใจมีเรื่องค้างคามีเรื่องกังวลมีเรื่องเสียใจสิ่งนี้จะถ่วงใจให้หนักและอาจจะจากไปแบบไม่ดีนะคะ สิ่งที่ควรทำก็คือให้อภัยตัวเองค่ะในสิ่งที่เคยพลาดหรือเคยทำไม่ดี ยอมรับอดีตโดยไม่ตำหนิตัวเองซ้ำๆ ให้อภัยผู้อื่นแม้เขาจะไม่เคยขอโทษเราเลยก็ตาม ปล่อยวางเรื่องที่แก้ไขไม่ได้ ยอมรับความจริงและบอกใจตัวเอง ฝึกให้ใจอยู่กับปัจจุบัน เช่น หายใจลึกๆ ฟังเสียงนก มองธรรมชาติ นั่งเงียบๆ คนที่ใจสงบ แม้ไม่ได้พูดอะไรเลยในวันสุดท้าย ใบหน้าของเขาก็จะนิ่ง สงบ และมีรอยยิ้มนะคะ ต่อไปเรื่องของการเตรียมครอบครัวและความสัมพันธ์ ความรักความเข้าใจคือสะพานที่เชื่อมใจเรากับคนที่อยู่เบื้องหลัง หลายคนมีเรื่องที่ยังไม่ได้พูด ยังไม่ได้บอกรักลูก ยังไม่ได้ขอบคุณคนดูแล หรือบางทียังไม่ได้ขอโทษใครสักคนในครอบครัว ทั้งนั้นที่เราอยากทำ แต่เรายังไม่มีโอกาสได้ทำ หรือไม่กล้าทำนะคะ สิ่งที่เราควรจะทำหรือเตรียมตัวก็คือพูดสิ่งที่ค้างคาเช่นขอบคุณ ขอโทษ หรือบอกรัก เขียนจดหมายก็ได้ค่ะ หรือข้อความฝากไว้ หากไม่กล้าพูด เล่าเรื่องดีๆ หรือคำสอนให้เป็น มรดกทางใจกับลูกหลานนะคะ ไม่เก็บความคับข้องใจไว้จนวันสุดท้าย เพราะคนที่อยู่ข้างหลังจะจดจำความรู้สึกสุดท้ายนั้นตลอดไป ต่อไปนะคะ จะเป็นเรื่องของการเตรียมสิ่งของและเอกสารสำคัญ สิ่งนี้อาจดูเป็นเรื่องเล็ก แต่ช่วยลดความวุ่นวายของครอบครัวได้มากในวันที่เราไม่อยู่ สิ่งที่เราควรจะต้องเตรียมไว้นะคะสำหรับการเตรียมพร้อมของเราก็จะเป็นพวกบัตรประชาชน สมุดบัญชีนะคะ เอกสารสิทธิ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสิทธิ์รักษาพยาบาลนะคะ บัตรทองประกันชีวิตที่สำคัญนะคะ พินัยกรรมถ้ามีนะคะ หรืออย่างน้อยเป็นจดหมายแสดงความต้องการนะคะ ว่าเราต้องการอะไรหรือเราต้องการให้อะไรแก่ใคร ระบุบัญชีที่ต้องการยกให้ใคร หรือขอให้ปิดบัญชีบางรายการ ข้อมูลเบอร์โทรที่สำคัญนะคะ ก็เขียนจดไว้นะคะ เราไม่ต้องทำอะไรยุ่งยากเลยค่ะ เพียงแค่จัดใส่ซอง ใส่กระเป๋า แล้วบอกไว้ว่าของสำคัญอยู่ตรงนี้ เอกสารอยู่ตรงนี้ ก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้เขาหรือว่าลูกหลานเนี่ยดำเนินทุกอย่างไปได้แบบไม่สับสนในวันที่เราไม่อยู่นะคะ การเตรียมต่อไปจะเป็นเรื่องการเตรียมสภาพแวดล้อมและสิ่งที่ทำให้หัวใจอบอุ่น มันมีความหมายมากๆนะคะ สิ่งที่จะทำให้ ใจเราอุ่นในวันสุดท้าย เป็นตัวอย่างเล็กๆค่ะ ที่ช่วยให้เราสงบจิตสงบใจนะคะ ก็คือเพลงโปรดหรือบทสวดที่เราชอบนะคะ รูปครอบครัวหรือคนที่เรารักผ้าห่มที่ลูกเคยซื้อให้ตุ๊กตาของใช้หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นของรักของเราเอามาไว้ใกล้ๆตัวกลิ่นหอมบางอย่างที่ทำให้เรานึกถึงอดีตนึกถึงสิ่งดีๆนะคะสถานที่ที่เราอยากจากไปก็บอกลูกหลานไว้ก็ได้ว่าเราอยากจากไปที่บ้านหรือว่าที่ไหนนะคะเพื่อให้เขาตอบสนองความต้องการของเราในวินาทีสุดท้ายการบอกล่วงหน้าไว้ว่าอยากให้จัดพิธีศพแบบเรียบง่ายหรือแบบศาสนาใดสิ่งเหล่านี้อาจดูเหมือนไม่จำเป็นนะคะแต่ในวันที่เราพูดอะไรไม่ได้แล้วสิ่งที่อยู่รอบตัวเราจะกลายเป็นคำพูดสุดท้ายของใจเรานะคะการเตรียมตัว ใน4หัวข้อเป็นอะไรที่สำคัญมากๆนะคะอย่างคุณยายของดิฉันเนี่ยป่วยเป็นโรคมะเร็งนะคะคุณยายก็รักษาตัวอยู่หลายปีนะคะแต่ระหว่างที่คุณยายรักษาตัวคุณยายก็มีสติและวางแผนทุกอย่างได้อย่างดีมากคุณยายเตรียมแม้กระทั่ง ชุดที่คุณยายจะใส่ตอนที่คุณยายเสียไปแล้วคุณยายก็พับเก็บไว้ในกระเป๋าเนาะแล้วก็มีบัตรประชาชนนะคะมีเอกสารทางราชการทุกอย่างที่เกี่ยวกับคุณยายไม่ว่าจะเป็นแม้กระทั่ง วิธีการติดต่อหรือว่าเบิก สหกรณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เป็นที่เขาสามารถที่จะเบิกได้เขาเขียนทุกอย่างให้กับลูกหลานหมดเลยนะคะ เมื่อถึงเวลาที่เขาจากไปทุกอย่างมันเรียบง่ายแล้วก็ มันไม่มีความวุ่นวายใดๆเกิดขึ้นเพราะทุกอย่างเรารู้ขั้นตอนหมดแล้วแม้เราไม่ต้องไปคิดว่าท่านจะชอบใส่ชุดไหนอะไรยังไงคือท่านเตรียมของท่านไว้หมดแล้วเตรียมแม้กระทั่งเหรียญโปรยทานนะคะ คือเตรียมหมดเลยจริงๆทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องขอขอบคุณคุณยายที่ ท่านจากไปโดยที่ไม่ให้เราลำบากไม่ให้เราสับสนเพราะในวันนั้นสติเราจะน้อยมากอาจจะด้วยความเสียใจหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ แล้วเราก็มีเรื่องที่จะต้องวุ่นวายอีกหลายเรื่องนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเตรียมความพร้อมเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะคะให้กับลูกหลานด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าการเตรียมตัวตายไม่ใช่เรื่องของความสิ้นหวังนะคะแต่เป็นเรื่องของความรักความเข้าใจและการวางใจ เพื่อให้เราสามารถหลับตาในวันสุดท้ายโดยไม่มีอะไรค้างอยู่ในใจ และเพื่อให้คนที่เรารักยิ้มได้แม้ในวันที่ไม่มีเรา เมื่อเราพูดถึงการจากไปอย่างสงบแล้วสิ่งสำคัญอีกอย่างที่อยากให้ทุกคนได้ทบทวนก็คือแล้ววันนี้ล่ะคะ วันนี้เรายังอยู่ยังหายใจยังลืมตาตื่นเราได้ใช้มันอย่างมีความสุขที่สุดแล้วหรือยัง เพราะความจริงก็คือไม่มีใครรู้หรอกว่าจะมีชีวิตอยู่กี่วันแต่ทุกคนเลือกได้ ว่าจะใช้ในแต่ละวันให้เต็มไปด้วยความหมายแค่ไหน หลายคนใช้เวลาไปกับความกลัวความกังวลหรือความเสียใจในอดีตเสียดายสิ่งที่ไม่ได้ทำเสียใจกับสิ่งที่พูดไปแล้วหรือไม่ได้พูดแต่จริงๆแล้วสิ่งเดียวที่อยู่กับเราจริงๆคือวันนี้ ดิฉันขอชวนทุกท่านลองถามตัวเองเบาๆว่าวันนี้ ฉันยิ้มให้กับตัวเองหรือยัง วันนี้ ฉันพูดดีกับใครสักคนแล้วหรือยัง วันนี้ฉันกินข้าวจานโปรดด้วยใจที่สบายหรือเปล่า และวันนี้ฉันได้ทำอะไรเล็กๆที่ทำให้ใจอุ่นแล้วหรือยัง ความสุขง่ายๆความสุขเล็กๆในแต่ละวันเราสามารถหาได้จากสิ่งรอบตัวเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการ หยิบสมุดขึ้นมาเขียนในสิ่งที่เราอยากบอกในสิ่งที่เราอยากจะขอบคุณฟังเพลงเก่าๆย้อนอดีตไปตอนที่เรายังเป็นวัยรุ่นหรือเป็นวัยที่ยังสดใส การได้พูดขอบคุณหรือการได้พูดแค่ว่าดีใจที่ได้เจอกับใครสักคนที่เราไม่ค่อยมีโอกาสได้เจอก็ถือว่าเป็นสิ่งเล็กๆที่ทำให้หัวใจฟูได้เลยนะคะ ชีวิตที่เหลืออยู่คือของขวัญนะคะขอให้เรามองทุกวันเหมือนเป็นของขวัญ ไม่ต้องรอให้ถึงวันเกิดไม่ต้องรอให้ใครมาจัดงานทุกเช้าตื่นลืมตามีโอกาสใหม่ที่เราจะเลือกความสุขได้อีกครั้งใช้ชีวิตให้เหมือนกับว่าวันนี้อาจจะเป็นวันสุดท้าย ไม่ใช่เพื่อให้กลัว แต่เพื่อให้เรากล้ารักมากขึ้น กล้าให้อภัยมากขึ้นและกล้าส่งต่อความอบอุ่นให้คนรอบตัว สุดท้ายนี้นะคะความตายอาจอยู่ข้างหน้าแต่ความสุขอยู่ตรงนี้ อยู่ที่ใจเราอยู่ที่การเลือกเลือกจะรักตัวเองเลือกจะยิ้มเลือกจะให้อภัยและเลือกจะใช้เวลาที่เหลือให้คุ้มค่าที่สุด อย่ารอวันสุดท้ายแล้วมานึกว่ารู้งี้น่าจะ ไม่เอานะคะขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีพอสำหรับใจเราค่ะ ชีวิตแต่ละคนมีความหมายชีวิตของทุกท่านคือเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่ไม่ว่าท่านจะเคยผ่านอะไรมาก็ตามความดีความรักความอดทนที่ท่านได้สร้างไว้จะไม่มีวันหายไปแม้ในวันที่ร่างกายจากไปเพราะสิ่งเหล่านั้นจะอยู่ในใจของคนที่รักท่านตลอดไป ดิฉันอยากจะฝากไว้ว่าไม่ว่าเราจะมีเวลาเหลืออีกกี่วันกี่เดือนกี่ปีขอให้ทุกวันคือวันที่มีค่าขอให้ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความหมายขอให้ใจทุกท่านสงบเบาและเปี่ยมด้วยความสุขขอบคุณค่ะ